สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันกับรายการตีข่าวเด่นจับเทรนด์ตลาดประจำวันศุกร์ที่ 17 ธันวาคม 2564 ค่ะ วันนี้ก็เป็นวันทำการสุดท้ายของสัปดาห์แล้วนะคะ ภาพรวมตลาดเรามองอย่างไรนะคะ วันนี้เองเราก็มองว่าตลาดหุ้นไทยนะคะ คาดจะแกว่งตัวในกรอบแคบนะคะ อิงทางลงนะคะ ระหว่าง 1630 ถึง 1650 นะคะถึงแม้อาจจะมีลุ้นนะคะขึ้นไปทดสอบระดับ 1650 ได้นะคะแต่สถานการณ์เนี่ยก็ถือว่ายังไม่ได้เอื้อนะคะต่อการที่จะทรงตัวได้ในระดับดังกล่าวนะคะโดยมีประเด็นที่จะถ่วงอยู่ก็จะเป็นการดำเนินนโยบายทางการเงินนะคะที่ตึงตัวของธนาคารกลางหลักๆของโลกนะคะที่ทำให้มีความเสี่ยงต่อการที่จะเกิดการโยกเงินนะคะกลับเข้าสู่ตลาด Develop Market นะคะแล้วก็สถานการณ์โควิด -19 สายพันธุ์โอมิครอนนะคะที่ ยังคงระบาดนะคะทั่วโลกหลังปัจจุบันตอนนี้ก็มี 77 ประเทศแล้วนะคะที่มีการรายงานพบผู้ติดเชื้อสายพันธุ์ดังกล่าวนะคะ และอย่างไรก็ดีค่ะ ในปัจจัยภายในของบ้านเราเองนะคะก็อาจจะยังช่วยประคองการย่อตัวได้นะคะก็จะมีการประชุมของครม.นะคะสัปดาห์หน้านะคะที่ทางด้านตลาดเองก็ยังคงจับตารอนะคะการออกมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจช่วงปลายปีนะคะก็มีหลายๆโครงการนะคะที่มีการพูดถึงกันนะคะไม่ว่าจะเป็นช็อปดีมีคืนคนละครึ่งเฟส 4นะคะรวมถึงมาตรการจูงใจด้านภาษีสำหรับการซื้อรถยนต์ EV นะคะ ก็ลองมาดูกันนะคะในส่วนของตัวภาพตลาดวันนี้ที่เราบอกไปก็เมื่อคืนนี้เองนะคะทางด้าน BOE แล้วก็ ECB เนี่ยก็ยังมีการส่งสัญญาณนโยบายทางการเงินนะคะก็เดินตามเฟดเลยนะคะก็คือใช้นโยบายการเงินที่ตึงตัวมากขึ้นนะคะก็โดยทางด้าน BOE นะคะก็มีการประกาศปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยนโยบายนะคะจากเดิมก็คือ 0.1% เนี่ยซึ่งต่ำสุดมากนะคะในรอบประวัติศาสตร์เลยมาอยู่ที่ 0.25 นะคะหลังตัวเลขอัตราเงินเฟ้อเดือนพฤศจิกายนเนี่ยมีการปรับตัวพุ่งขึ้นสูงสุดในรอบ 10 ปีนะคะขณะที่ทางด้าน ECB นะคะถึงแม้จะคงอัตราดอกเบี้ยนโยบายที่ 0% ตามที่คาดนะคะแต่ก็มีการปรับลดในส่วนของวงเงินการเข้าซื้อพันธบัตรนะคะในโครงการ PEPP นะคะแล้วก็จะยุติโครงการนี้ในเดือน มีนาคมปีหน้านะคะและส่วนการเข้าซื้อพันธบัตรภายใต้อีกโครงการหนึ่งนะคะคือ APP เนี่ยจะยังคงมีอยู่แต่ว่าจะมีการเร่งตัวขึ้นหลังจากที่จบตัว PEPP ลงนะคะแต่ก็จะลดค่อยๆลดระดับลงเช่นกันนะคะจะเป็น 30,000 ล้าน 40,000 ล้านต่อยูโรนะคะ ต่อเดือนในช่วงของ 2Q65 แล้วก็เป็น 30,000 ล้านยูโรต่อเดือนในช่วงของ 3Q65 และก็จะคงระดับที่ 20,000 ล้านยูโรต่อเดือนตั้งแต่เดือนตุลาคมปี 65 เป็นต้นไปนะคะซึ่งก็ยังคงมีสภาพคล่องอยู่ในตลาดนะคะแต่ว่าจะเป็นการทยอยปรับตัวลงนะคะ ขณะที่ตัวสถานการณ์โอมิครอนนะคะที่กล่าวไปว่าต้องระมัดระวังและยังคงต้องจับตาติดตามนะคะหลังทางด้าน WHO เองก็ประกาศแล้วว่ามีการพบผู้ติดเชื้อเนี่ยอยู่แล้วนะคะในการรายงานก็คือ 77 ประเทศนะคะแล้วก็ในส่วนของตัวอังกฤษเองนะคะก็ถือว่ายังคงทำ new high ขึ้นต่อนะคะกับการพบผู้ติดเชื้อสายพันธุ์ดังกล่าวนะคะก็รายงานล่าสุดต่อเนื่องเป็นวันที่2นะคะ มีผู้ติดเชื้อตัวโควิดนะคะ 88,376 รายนะคะด้านสหรัฐเองนะคะก็ทางด้านนายแพทย์ฟาวซี่เองก็ออกมาประเมินนะคะว่าทางด้านโอมิครอนเนี่ยจะกลายกลับมาเป็นสายพันธุ์หลักในช่วง 2-3 สัปดาห์ข้างหน้านะคะของตัวสหรัฐเองนะคะแล้วก็มีการเรียกร้องนะคะกระตุ้นให้ทางด้านประชาชนเนี่ยมีการออกมารับ booster dose หรือวัคซีนเข็ม 3 กันมากขึ้นนะคะเพราะว่ามีรายงานออกมาว่าการมีได้รับวัคซีนนะคะเข็ม3เนี่ยจะช่วยลดทอนความรุนแรงของอาการลงได้นะคะก็ถือว่าเป็นปัจจัยที่ยังคงถ่วงภาพของตลาดทำให้เซ็ตเนี่ยยังคงมีโอกาสที่จะแกว่งตัวแล้วก็ปรับในทางฐานลงได้นะคะ ส่วนที่เราว่ายังคงจะ มีการประคองตัวแล้วก็ไม่ให้ย่อตัวลงแรงเนี่ยอาจจะมาในส่วนของปัจจัยภายในบ้านเรานะคะก็คือการประชุมครม.ที่กล่าวไปรวมถึงวันนี้เองนะคะก็ ติดตามนะคะเรื่องของการรายงานนะคะดัชนีหุ้นเข้าออกนะคะรายชื่อหุ้นเข้าออก Set 50 Set 100นะคะที่คาดจะมีการประกาศวันนี้นะคะก็ติดตามกันแล้วก็ในส่วนฟุตซี่นะคะก็วันนี้มีการปรับดัชนี rebalance นะคะก็มา recap ให้ฟังนะคะก็คือจะมีในส่วน Mid Cap นะคะ Index ที่มีการปรับหุ้นมีหุ้นเข้านะคะคำนวณนะคะก็จะมี Tip Holding นะคะ JTS ติดล้อ Singer วิภาแล้วก็ XPG นะคะกลยุทธ์การลงทุนของเรานะคะก็ยังแนะนำนะคะทยอยขายทำกำไรบางส่วนนะคะในหุ้นที่มีการปรับตัวขึ้นแรงช่วงก่อนหน้านี้นะคะเพื่อลดความเสี่ยงของพอร์ตแล้วก็ลงมารอนะคะจะหาจังหวะเข้าซื้อกลับนะคะในช่วงที่ดัชนีมีการปรับฐานนะคะซึ่งเราก็ยังคงเน้นลงทุนในหุ้นกลุ่มที่คาดฟื้นตัวตามเศรษฐกิจนะคะรวมถึงได้อานิสงส์บวกจากทิศทางดอกเบี้ยขาขึ้นนะคะก็ เป็นในส่วนของตัวกลุ่มแบงค์นะคะถึงแม้ภาพรวมบ้านเราในประเทศเนี่ยแนวโน้มการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยเนี่ยอาจจะยังไม่เกิดขึ้นในเร็ววันนะคะก็ต้องติดตามในเรื่องของแนวโน้มการประชุมของกนง.ในสัปดาห์หน้าเช่นกันนะคะแต่ว่าอย่างไรก็ดีค่ะทางฝ่ายยังคงประเมินว่า อัตราดอกเบี้ยบ้านเราณจุดระดับนี้นะคะคาดเป็นจุดต่ำสุดแล้วนะคะก็เลยเป็นการแนะนำนะคะในการเข้าซื้อตัวหุ้นกลุ่มธนาคารนะคะที่ได้อานิสงส์แล้วก็หุ้นกลุ่มที่อิงการบริโภคและก็ท่องเที่ยวภายในประเทศแล้วก็มีลุ้นนะคะไปกับตัวมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจนะคะวันนี้ก็แนะนำ2ตัวนะคะก็เน้นในเรื่องของตัว รอมาตรการนะคะก็จะมีตัว KTC นะคะก็เข้าสู่ High Season ของการจับจ่ายใช้สอยนะคะก็ถือว่าเป็นปกติของปลายปีอยู่แล้วนะคะแล้วก็โควิดในประเทศบ้านเราที่ถือว่า ค่อยๆดีขึ้นนะคะก็อาจจะทำให้ในเรื่องของการใช้จ่ายผ่านบัตรรวมไปถึงสินเชื่อ KTC มีการเติบโตนะคะนอกจากนี้เองนะคะธุรกิจของ KTC ก็มีธุรกิจใหม่นะคะสินเชื่อพี่เบิ้มนะคะก็เป็นสินเชื่อจำนำทะเบียนรถนะคะซึ่งก็ยังคงมีความต้องการสูงก็จะช่วยหนุนพอร์ตเติบโตได้และมีการเข้าซื้อหุ้นตัว KTB Leasing นะคะก็จะมีการรวมงบเข้ามานะคะก็จะทำให้แนวโน้มกำไรของ KTC มีการเติบโตไปด้วยนะคะวันนี้ก็แนะนำตัว KTC นะคะราคาปิดเมื่อวานนี้อยู่ที่57บาทนะคะแนวรับแรกเราให้ไว้ 56.25 แล้วก็ 55.25 เป็นแนวรับที่2นะคะส่วนเป้าหมายทำกำไรเราให้ไว้ที่59บาทแล้วก็61บาทนะคะต่อมานะคะหุ้นอีกตัวนึงที่เราแนะนำก็เป็น Com7 นะคะก็สอดคล้องเดียวกันค่ะกับหุ้นที่อิงการบริโภคแล้วก็จับจ่ายในประเทศนะคะก็อานิสงส์ iPhone 13 นะคะอย่างที่เราทราบกันว่ามีการเปิดตัวแล้วก็ไม่ได้ถูกเลื่อนนะคะก็ระยะเวลาการขายที่มากขึ้นก็ทำให้แนวโน้มผลดำเนินงาน Q4 ของ Com7 ก็น่าจะสดใสนะคะแล้วก็มีรอรุ้นมาตรการช็อปดีมีคืนนะคะที่คาดจะ ได้รับอานิสงส์ดังกล่าวนะคะก็ต้องติดตามรวมไปถึงปี 65 เอง Com7 ก็ไม่ได้หยุดอยู่แค่ในเรื่องของสินค้าทางด้านโทรศัพท์มือถือนะคะก็มีการขยายแต่ หลายธุรกิจนะคะไปทางด้านเครื่องใช้ไฟฟ้าที่เกี่ยวข้องกับทางด้านเทคโนโลยีเป็น Internet of Things มากขึ้นนะคะก็มีการล่าสุดนะคะจับมือกับทางด้าน Index Living Mall ในการเปิดสาขาภายในห้างนะคะรวม30สาขานะคะตรงนี้เองก็จะเป็น P Driver ตัวใหม่นะคะสำหรับที่จะหนุนผลดำเนินงานของ Com7 เติบโตได้ในปีหน้านะคะราคาปิดเมื่อวานนี้ Com7 อยู่ที่80นะคะแนวรับแรกที่เรา ให้สะสมนะคะให้เข้าซื้อก็จะเป็น 79.75 กับ 78.75 นะคะส่วนเป้าหมายทำกำไรเราไว้ให้ที่83บาทและก็85บาทค่ะ ค่ะอันนี้ฝากไว้สำหรับ Pick of the Day นะคะ2ตัว Com7 และก็ KTC Technical Pick นะคะสำหรับหุ้นเก็งกำไรระยะสั้นวันนี้นะคะก็แนะนำนะคะเป็น Top GPSC แล้วก็ AH ค่ะ
ก็เป็นหุ้นรายตัวนะครับก็เป็นตัวราชธานีลิสซิ่งนะครับก็มองผลประกอบการเนี่ยผ่านจุดต่ำสุดไปแล้วนะครับถึงแม้ว่าในไตรมาส 3เนี่ยตัวธานีนะครับจะได้รับผลกระทบจากตัวโควิด -19 แล้วก็การล็อกดาวน์นะครับแต่ด้วยความต้องการนะครับรถเพื่อการขนส่งทั้งรถบรรทุกหัวลากแล้วก็รถตู้ ทึบนะครับยังมีอยู่มากนะครับก็เลยทำให้ธานีเนี่ยสามารถปล่อยสินเชื่อได้นะครับ 17,000 ล้านนะฮะจากเป้าที่ตั้งไว้ที่ 16.8 พันล้านนะครับก็ถือว่าเกินเป้าแล้วนะครับแล้วก็สถานการณ์โควิด -19 ที่ดีขึ้นนะครับรวมไปถึงการคลายล็อกดาวน์นะครับก็คาดว่าจะทำให้สิ้นปีนะครับธานีเนี่ยจะสามารถปล่อยสินเชื่อได้ 23,000 ล้านก็สูงกว่าเป้านะครับส่วนปี 65 นะครับธานีก็ตั้งเป้าปล่อยสินเชื่อนะครับโตอีก 15% นะครับจากผลกระทบของโควิด -19 เนี่ยก็ทำให้ตัว NPL ณ สิ้นไตรมาส 3 นะครับเพิ่มขึ้นมาเป็น 4.3% นะฮะจากสิ้นไตรมาส 2 ที่อยู่ที่ 3.5% นะครับถึงแม้ว่าธานีเนี่ยจะมีการตั้งสำรองที่231ล้านนะครับแล้วก็ตาม231ล้านบาทแล้วก็ตามนะครับแต่ก็ยังไม่เพียงพอนะครับทำให้สัดส่วนการตั้ง NPL นะครับสำรองต่อ NPL เนี่ยลดต่ำลงเหลือ 70.3% นะฮะจากสิ้นไตรมาส 2 ที่อยู่ที่ 77.1% นะครับซึ่งต่ำกว่าสัดส่วนที่ธานีตั้งไว้นะครับว่าจะไม่ให้ต่ำกว่า 80% นะครับแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยด้วยสถานการณ์ที่ดีขึ้นนะครับแล้วก็การเข้าแก้ปัญหาให้กับลูกค้านะครับของทางธานีเองเนี่ยคาดว่าจะทำให้ NPL เนี่ยปรับตัวลดลงทำให้การตั้งสำรองในไตรมาส 4 ก็จะลดลงตามไปด้วยนะฮะซึ่งจะทำให้สัดส่วนการตั้งสำรองต่อ NPL เนี่ยจะปรับตัวดีขึ้นนะครับมาตรการช่วยเหลือต่างๆนะฮะที่ทางธานีเนี่ยได้ให้กับลูกค้าไว้นะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการปรับโครงสร้างหนี้การพักชำระหนี้ได้หมดอายุไปแล้วตั้งแต่เดือน ตุลาคมนะครับโดยสถานการณ์ที่ดีขึ้นเนี่ยทำให้ความสามารถในการจ่ายคืนหนี้ของลูกค้านะครับทำได้ดีขึ้นนะครับซึ่งน่าจะเป็นส่วนช่วยให้ผลตอบแทนสินเชื่อของบริษัทนะครับในไตรมาส 4 ดีขึ้นนะฮะแล้วก็ต้นทุนดอกเบี้ยที่ยังอยู่ในระดับต่ำก็คาดว่าจะทำให้สัดส่วนนะครับ ทำให้ส่วนต่างนะครับดอกเบี้ยปรับตัวเพิ่มขึ้นนะครับประกอบกับสินเชื่อที่น่าจะเร่งตัวขึ้นแล้วการตั้งสำรองที่ลดลงนะฮะก็ทำให้คาดว่าผลประกอบการไตรมาส 4 ก็น่าจะเพิ่มขึ้นเมื่อเทียบกับไตรมาส 3 นะครับสถานการณ์โควิดที่ดีขึ้นนะฮะก็คาดว่าจะทำให้ธานีเนี่ยลดระดับการตั้งสำรองในไตรมาส 4 ลงนะฮะซึ่งก็จะทำให้ระดับการตั้งสำรองทั้งปีต่ำกว่าที่ทางฝ่ายคาดไว้เดิมนะครับ เราก็เลยมีการปรับสมมุติฐานนะฮะการตั้งสำรองลงมาเหลือ 1.2% นะฮะของสินเชื่อจากเดิมที่เราคาดไว้ที่ 1.4% นะครับโดย 9 เดือนแรกนะครับตัวธานีมีการตั้งสำรองไว้อยู่ที่ 1.17% ของสินเชื่อรวมนะครับก็ส่งผลให้กำไรในปี 64 ของตัวธานีเนี่ยเพิ่มขึ้นจากคาดการเดิมของเราที่ 1.6 พันล้านบาทนะครับมาเป็น 1.7 พันล้านบาทนะครับแต่ก็ยังคงลดลง 6.8% เมื่อเทียบกับปีก่อนนะครับแต่ยังคงประมาณการกำไรปี 65 ไว้ที่ 1.9 พันล้านหรือโต 7.6% นะครับ ยังคงราคาพื้นฐานนะครับอยู่ที่ 4.85 บาทนะครับแต่เนื่องจากราคาหุ้นเนี่ยมีการปรับตัวขึ้นมานะฮะก็ทำให้อัพไซด์เนี่ยลดลงนะครับเราก็เลยลดคำแนะนำลงจากเดิมซื้อมาเป็นทยอยซื้อสำหรับตัวธานีนะครับ
ค่ะมาต่อกันที่ในส่วนของราคาทองคำนะคะราคาทองคำ spot นะคะเมื่อคืนที่ผ่านมาก็ ดีดตัวขึ้นค่อนข้างแรงนะคะแล้วก็เช้านี้เนี่ยขึ้นมา test ระดับประมาณ 1,800 เหรียญสหรัฐต่อออนซ์นะคะก็เป็นการปรับตัวขึ้นมาอยู่เหนือ เส้นค่าเฉลี่ย 200 วันครั้งหนึ่งนะคะตรงนี้เรามองในเรื่องของแรงหนุนมาจากการอ่อนค่าลงของค่าเงินดอลลาร์สหรัฐเทียบกับตะกร้าสกุลเงินสำคัญนะคะตัว Dollar Index เนี่ยปรับตัวลงไปแต่ระดับ 5.96 จุดนะคะเป็นการตอบรับกับในเรื่องของ ทิศทางของนโยบายทางการเงินของธนาคารกลางเนี่ยอย่างธนาคารกลางอังกฤษแล้วก็ในส่วนของธนาคารกลางยุโรปนะคะที่ ดูเหมือนจะออกไปในทาง hawkish เช่นเดียวกับในส่วนของเฟดนะคะล่าสุดเนี่ยธนาคารกลางอังกฤษปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยนโยบายอีก15 basis point นะคะทำให้ดอกเบี้ยนโยบายล่าสุดเนี่ยขึ้นมาอยู่ที่ระดับ 0.25% นะคะแล้วก็ตรงนี้เนี่ยอัตราเงินเฟ้อในอังกฤษเดือนพฤศจิกายนนะคะก็พุ่งสูงสุดในรอบ10ปีนะคะขณะที่ธนาคารกลางยุโรปหรือว่า ECB นะคะแม้ว่าจะยังคงอัตราดอกเบี้ยนโยบายไว้ที่เดิมนะคะแต่ว่ามีการปรับลดในส่วนของวงเงินเข้าซื้อพันธบัตรนะคะตรงนี้เองเนี่ยก็เลยทำให้ในส่วนของตัว ค่าเงินปอนด์แล้วก็ค่าเงินยูโรเนี่ยแข็งค่ากลับขึ้นมานะคะแล้วก็กดดันในส่วนของตัว dollar index ให้อ่อนค่าลงมาแล้วก็กลับมาเป็นบวกกับตัวราคาทองคำนะคะนอกจากนี้เองในเรื่องของรายงานตัวเลขเศรษฐกิจในฝั่งสหรัฐเมื่อคืนที่ผ่านมาเนี่ยในเรื่องของตัวเลขภาคอุตสาหกรรมนะคะแล้วก็ตัวเลขผู้ขอรับสวัสดิการว่างงานนะคะออกมาแย่กว่าที่ตลาดคาดนะคะตรงนี้ก็เลยกลับมาเป็นแรงหนุนในส่วนของตัวราคาทองคำให้ปรับตัวขึ้นนะคะ ร่วมกับในส่วนของการปรับตัวลดลงของตัว US Bond Yield นะคะอายุ 5 ปีเนี่ยลงมาประมาณ 7 basis point นะคะก็ลงมาต่ำกว่าระดับ 1.2% อีกครั้งนะคะก็เลยทำให้ในส่วนของราคาทองคำตรงนี้เนี่ยสำหรับระยะสั้นเรามองในเรื่องของตัว ทิศทางเนี่ยมีลุ้นสำหรับการปรับตัวขึ้นได้ต่อนะคะหลังจากที่ทะลุระดับ 1,800 เนี่ยก็เปิดรูมสำหรับการขึ้นไปทดสอบแนวต้านนะคะแถวระดับ 1,805 1,815 เนี่ยมีโอกาสเป็นไปได้นะคะ ดังนั้นเนี่ยในส่วนของนักลงทุนนะคะอาจจะกลับมาพิจารณาในฝั่งรองอีกครั้งได้นะคะเหนือระดับ 1,800 ถ้ายืนอยู่นะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวเลขเศรษฐกิจ ในช่วงบ่ายนี้เนี่ยจะเป็นในเรื่องของตัวเลข CPI นะคะเงินเฟ้อในฝั่งยูโรโซนนะคะคาดการณ์ว่าจะออกมา ทรงตัวนะคะแต่ว่าถ้าออกมามากกว่าที่คาดการณ์เนี่ยตรงนี้เรามองว่าก็ยิ่งเป็นแรงหนุนในเรื่องของภาพของทิศทางของนโยบายทางการเงินของธนาคารกลางที่ จะใช้ในเรื่องของการคุมเข้มนโยบายมากขึ้นนะคะ ในส่วนของกลยุทธ์การลงทุนนะคะ ถ้ามองภาพระหว่างวันเนี่ยในช่วงการเทรดกลางวันเรามองว่าอาจจะแกว่งอยู่ระดับประมาณ 1,793 ถึง 1,805 แต่อย่างที่บอกว่าหลังจากกลับขึ้นมาทะลุระดับ 1,800 เนี่ยเรามองรูมในการขึ้นไปลุ้นไปถึงระดับ 1,815 ได้เหมือนกันสำหรับระยะสั้นนะคะกลยุทธ์การลงทุนก็เลยแนะนำให้ Open Long นะ GOZ21 นะคะแล้วก็วางเป้าหมายทำกำไรที่ระดับ 1,815 นะคะวางจุด stop loss ถ้าหากว่าปรับตัวลงต่ำกว่าระดับ 1,790 นะคะอาจจะต้องปิดความเสี่ยงออกไปก่อน ทั้งหมดนี้ก็เป็นในส่วนของภาพรวมการลงทุนในตลาดหุ้นแล้วก็ตลาดทองคำในวันนี้ค่ะ